Test 1 2 3สวัสดีครับ อยู่กับเกม Hunt <coughs> Showdown Hunt Showdown อะไรวะ หนึ่ง หนึ่งอะไรไม่รู้ มันมีตัวเลขคอสออะ วันนี้วันศุกร์นะครับ หมดข้าง เขาเรียกว่าหมดข้าง ในกลุ่มพวกผมเขาเรียกหมดข้างแต่จริงๆคือ Bounty Cat อย่าลืมนะครับ ใคร อยากสนับสนุน คลิปของผม สแกน QR code ได้ที่ข้างบนนะครับ เล่นกัน3คน อันนี้สุ่ม ใครชอบเกมนี้เข้ามาเล่นกันนะครับ วันหยุดใกล้หมดไปแล้วครับของผม 6:30ละ 6 โมงเย็น เดือดเดือด บอกเลยเดือดเดือด เจอคนเร็วมากโหมดนี้ แอบก่อน ให้เพื่อนไปบู๊ เพื่อนมาคนละทางเลยวะ ช่วยทางนี้ก่อนดีกว่า ไป Turn back time มันคือชื่อของผมเอง Turn back time from hell ไอ้ชัดมาดิ เฮียเลือดไหล ลุ้นว่ะ เก๊กแล้วเนี่ย เผาเลยดีกว่าอย่างงี้ บุ้ม กินขนมรอ เพื่อนผมบอกว่า อยากเล่นกับกล้อง อยากลงคลิปก็ต้องบ้า ก็ต้องเดือด ก็ต้องคลั่ง ต้อง acting เดี๋ยวครับกำลังพยายามมือใหม่ หัดไลฟ์ เฮ้ยลุกเหรอ ลุกก็โดนดิ ลุกก็โดนดิทำไมไม่ได้ยินเสียงมันลุกวะ ไอ้ชัดตาย เวลาฆ่าได้ชอบพูดว่าไอ้ชัดวะเกมนี้ไม่รู้เป็นไง มันเหมือนเป็นคำอุทานอะมันเหมือนไม่ได้แบบอารมณ์หยาบนะแต่คือแบบ มันเดือดอะมันคึก ต้องแยกแยะนะครับว่าเวลาเราอยู่ในโหมดรีแลกซ์ส่วนตัว ไม่ได้อะไรมันก็จะแบบสบายๆหน่อยเนาะ ใครเซนซิทีฟทาง ด้านอารมณ์และภาษาก็ขออภัยนะครับอาจจะไม่เหมาะกับการชมคลิปแบบนี้ เวลาทำงานเวลาชีวิตจริงก็อีกอารมณ์หนึ่งนะ ต้องแยกแยะนะครับสำหรับทุกท่าน ผมขอเดือดๆตามสไตล์วัยรุ่น เพื่อนผมนอนตายอีกคนหนึ่งตรงนั้นผมกำลังจะไปช่วยครับ มีใครจะ มาดักทำร้ายผมไหม ตรงไหนตรงไหนอ่ะตรงนั้นตรงนั้นเหรอเป็นไงล่ะหิวก่อน ไอ้เหี้ยตายไว้ เพื่อนผมจะช่วยได้ไหม เอาเว้ย ใช้ได้อยู่วะ เฮ้ย เฮ้ยไอ้คนนี้ใช้ได้ ยึกยักยึกยักนิดนึงชุบดิ ชุบดิ หลายคนต้องยีกว่าหนึ่งคน ชอบชุบช้าอะไรพวกนี้ เอาเว้ย โอ้ยไอ้เหี้ยแม่งโหดว่ะ หมดอย่างวะเนี่ย ไอ้นี่แอคเลยว่ะควงมีดแอคเลยว่ะ ไกลๆไม่ช่วยไปช่วยไกล โอ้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 มันปักอะไรไว้เต็มเลยเห็นไหมเพื่อนอ่ะเพื่อนไม่เห็นเพื่อนไม่เห็นนะมันปักกับดัก ชุบมาก็ตายนั่นไง นั่นไงกูว่าแล้ว ใกล้ๆมึงไม่ชุบอ่ะมึงไม่ชุบไกลๆอ่ะมึงตายอ่ะ มึงทำให้เพื่อนตายสองรอบเลย กับดักตรงหน้า เดือด แต่จริงๆอารมณ์เกมเนี้ยแบบ คนเล่นแบบ คนเล่นจริงๆอ่ะ ที่ไม่ใช่คนดูอ่ะ มันลนลาน มองยาก เหลือกี่คน สุดท้ายมันรอดว่ะไอ้พวกนี้มันชุบกัน <coughs> อย่าลืมนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโอ ไม่ว่าจะเป็นไลฟ์โค้ชคนจน คลิปเกม คลิปหาเหวอะไรก็แล้วแต่สบายๆนะ เดี๋ยวจะค่อยๆลงให้ดู แล้วก็จะพยายามทำคลิปที่มีสาระแล้วก็หลุดรั่วอย่างนี้ไปเรื่อยๆสำหรับใครที่เจอกันตัวจริงก็มาทักทายมาแซวกันได้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอหรือว่าอยากจะติชมอะไรก็พูดคุยกันได้นะ ไม่ชอบตรงไหนก็ไปทำกันเองถ้าชอบตรงไหนก็กดไลค์กดแชร์นะครับเดี๋ยวคลิปนี้พอเท่านี้ก่อนค่ะ เดี๋ยวอัพโหลดนาน เดี๋ยวอัพเลย เจอกันคลิปหน้าครับ